หอมยังไงให้มีเสน่ห์และสุขภาพดี สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ฝนนะคะมีประสบการณ์ดีๆจะมาแนะนำนะคะ จากประสบการณ์นะคะที่ฝนนะคะเคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะคะว่าฝนเนี่ยป่วยเป็นโรค เอส แอล อี แล้วก็ เป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายต้องรับการฟอกไตนะคะ สัปดาห์ละสามครั้งนะคะ ฝากก่อนอื่นขอเท้าความนะคะปกติเนี่ยจะเป็นคนที่เนื่องจากสุขภาพเราไม่ค่อยดีเนาะจะใช้น้ำหอมเนี่ย ฝนไม่ใช้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าอ่ามัน มันกลิ่นมันค่อนข้างฉุนเนาะน้ำหอมเนี่ยมันจะกลิ่นฉุนและแรงเวลาเราสูดดมเข้าไปเนี่ยมันทำให้รู้สึกเราอ่ะใจไม่ดีนะคะ แบบทำให้รู้สึกแย่นะคะ แทนที่จะดีก็แทนที่จะหอมอ่ะกลายเป็นแบบ มันมันไม่มันไม่ไม่มันไม่ได้มันหอมเกินนะคะสำหรับคนปกติน่าจะโอเคแต่สำหรับคนป่วยนะคะแบบฝนเนี่ย ฝน ใช้ไม่ได้ไม่เคยใช้น้ำหอมเลยนะคะจนฝนนะคะอ่าได้มาอ่า เนี่ยค่ะใช้ลองลองใช้ตอนแรกลองใช้ดูก่อนเห็นนะคะมาดามฟินเนี่ยเขาเห็นเขาโฆษณาเนาะหลาย หลายช่องทางมากดาราเขาเป็นพรีเซนเตอร์กันหลายคนมากแต่ ฝนลองมาใช้นะคะอันนี้ฝนใช้ตัวนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ฝนหลงรักมากก็คือมาดามฟินของอ่ารุ่นแกรมนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ ฝนชอบมากคือหลงรักเลยนะคะเพราะว่าคือกลิ่นมันของเขาเนี่ย นะคะจะฉีดให้ดูนะคะกลิ่นของเขาเนี่ยจะ เนี่ย มันจะหอมชื่นใจแบบหอมไม่ฉุนและกลิ่นอ่ะจะอ่อนนะคะคือเวลาเราได้ได้กลิ่นแล้วอ่ะทำไมฝนถึงตั้งว่าอ่า หอมแบบมีเสน่ห์และสุขภาพดีคือหอมแบบชื่นใจอ่ะเนี่ยคือมันมันมันทำให้ใจเราอ่ะสบายแบบเหมือนเหมือนมันเหมือนเป็นกลิ่นอโรมาอะไรประมาณนี้นะคะไม่รู้นะสำหรับฝนนะคะเนื่องจากว่าเป็นคนป่วยป่วยเนาะ คือจะใช้ไม่ได้เลยแต่อันเนี้ยฝนอะหลงรักเลยนะคะชอบมากนะคะตอนนี้อะติดเลยนะคะของมาดามฟินแกลมเนี่ยนะคะก็เลยขออนุญาตนะคะว่าขอรีวิวให้หน่อยนะคะเพราะว่า เออชอบนะคะแล้วก็ใช้โลชั่นเขาด้วยพอดีซื้อมานะคะเป็นเขาเขาขายในช่วงโปรเป็นเป็นเซตของเขาเลยนะคะอันนี้ นะคะกลิ่นฟรีเวนนะคะอันนี้กลิ่นอีก กลิ่นนี้ก็คือคู่กับอ่าโลชั่นนี้นะคะอันนี้จะเป็นกลิ่นยังไม่ได้ใช้แต่อ่าลองดมน้ำโลชั่นแล้วนะคะก็จะเป็นกลิ่นแบบอ่า nature nature นะคะเป็นแบบธรรมชาตินะคะเนี่ยดูโลชั่นเขานะคะ กลิ่นเขาจะไม่เป็นอ่อนๆแล้วก็แบบฝนว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ อ่า ป่วยอะแล้วก็สุขภาพไม่ดีเนี่ยไม่รู้นะแต่ฝนชอบมากเลยนะคะเนี่ยดูแล้วก็ซึมเข้าผิวเรานะคะ ก็ดีมากกลิ่นก็ไม่ได้ฉุนเวอร์แบบทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ ก็เลยหลงรักเลยชอบมากอันนี้คือกลิ่นนี้นะคะ อ่ากลิ่นเขาเขียนว่า Fervent นะคะอันนี้นะคะอันนี้คือของโลชั่นนะคะเขาเขาเขาเอามาพร้อมเป็นเซตแบบนี้เลยอ่าแล้ว กลิ่นที่ฝนใช้ตอนนี้คือกลิ่นนี้นะคะ Be Love นะคะนี่ คู่กับกลิ่นนี้เลยคือใช้เป็นกลิ่นแรกที่ได้มาแล้วก็หลงรักเลยกลิ่นนี้ชอบมากมันหอมแบบสดชื่นนะคะแล้วแบบ มันบอกไม่ถูกคือหอมแบบสุขภาพดีอ่ะในความรู้สึกฝนก็เลยตั้งอาชื่อเรื่องคลิปนี้เนี่ยว่าแบบนี้เลยสุขภาพดีหอมแบบมีเสน่ห์และสุขภาพดีนะคะอ่าอันนี้คือกลิ่นนี้ส่วนกลิ่นนี้นะคะก็กลิ่นมูสนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนกลิ่นขนมเลยอะค่ะนี่เป็นน้ำหอมนะคะยังไม่ได้แกะเลยเพิ่งใช้ได้ขวดเดียวเนี่ยแต่หลงรักมากนะคะก็เลยขอแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่อยากตัวหอมนะคะแบบมีเสน่ห์แล้วก็สุขภาพดีนี่เลยนะคะฝนขอแนะนำเลยของอ่าแกลมนะคะอ่าน้ำหอมรุ่นแกลมของมาดามฟินนะคะอ่าชอบมากนะคะ ให้เลยให้ความแบบ ละมุนของเขานะคะเขาแบบไม่ฉุนเป็นน้ำหอมที่ไม่ฉุนปกติได้ค่ะอ่าเวลาเราอยู่ใกล้ใครที่ใช้น้ำหอมน่ะ คือฝนจะเป็นกลายเป็นไม่ใช้น้ำหอมเป็นน้ำเหม็นไปเลยเพราะคือมันมันมันฉุนอะ มันทำให้เรารู้สึกแย่นะคะแต่อันเนี้ย เลิฟเลยนะคะขอบอกนะคะ ค่ะก็ขอแนะนำเลยสำหรับคนที่ป่วยนะคะแล้วว่าใช้น้ำหอมไม่ได้เราแบบได้กลิ่นแล้วรู้สึกวิงเวียนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า มันรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะฝนแนะนำเลยนะคะอันนี้ลอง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 ดูนะคะลองเปิดใจดูตอนแรกฝนเนี่ยไม่ใช้เลยน้ำหอมนะคะจะใช้แต่โคโลนแต่ตอนนี้บอกบอกเลยว่าหลงรักมากนะคะอ่า Be Love ฝนชอบนะคะชอบมากนะคะแล้วก็ใช้ไปกลิ่นแรกนะคะโลชั่นก็หมดแล้วนะคะใช้จนหมดกลิ่นก็แบบ หมดแล้ว <laughs> นี่นะคะหมดแล้วเดี๋ยวจะใช้กลิ่นอ่าโลชั่นขวดนี้นะคะโลชั่นก็ดีมากนะคะเพราะว่ามันซึมนะคะอันนี้เดี๋ยวลองกลิ่นมูสแบบหอมเหมือนขนมเลยนะคะ มันจะซึมผิวเรานะคะ มันซึมแบบมันไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นๆนะคะที่เราใช้แล้วปกติผิวฝนเนี่ยมันจะแห้งเนาะเพราะว่าเราฟอกไตดื่มน้ำได้น้อยนะคะแต่ว่าอ่า จะทาอะไรอ่ะมันซึมเข้ายากมากนะคะแต่อันนี้ดูสิคะมันซึมมันซึมเข้าไปในผิวเราปกติอะถ้าถ้าทาบางยี่ห้อเนี่ยมันจะแบบ มันไม่ซึมอ่ะมันมันเป็นคราบติดอย่างเงี้ยมัน มันรู้สึกไม่ดีเหนอะหนะ อันนี้มันสบาย มันแห้ง มันซึมเข้าผิวเรานะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยดูสิคะ อันนี้ไม่ได้ทา อันนี้ทาแล้วเนี่ย ดูต่างกันเลยนะคะ คือก็เลยตอนนี้เลิฟมาก ชอบมากนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ สำหรับคนป่วยที่ใช้น้ำหอมไม่ได้เนี่ย ลองเปิดใจดูนะคะ อ่า ของมาดามฟินแกลมนะคะ เป็นกลิ่นที่อ่อนละมุนหอมนะคะ สดชื่นนะคะ หอมแบบ อ่า จิตสบายกายแข็งแรงเลยนะคะ อ่า ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากมีเสน่ห์แบบสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่แนะนำเลยมาดามฟินนะคะ อ่า น้ำหอมแกลมนะคะ แล้วก็โลชั่นของแกลมด้วยนะคะ ฝากไว้นะคะ อ่า ลอง ลองไปใช้ดูนะคะ ดีมาก ผลให้ห้าดาวเลยนะคะ โอเค วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ จิตสบายกายแข็งแรงค่ะ บ๊ายบายค่ะ